ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ หายจากกันไปนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดทุกคน เกลก็เลยแบบไม่ได้ออกไปข้างนอก ไม่ได้พาไป vlog เลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะหนึ่งอย่างเลยคือ ไม่ได้ทำเล็บ แต่ว่าเราไม่ได้ไปร้านทำเล็บสำหรับคลิปนี้เกลจะมาทำเป็นแบบ ทำเล็บติดเองทุกคนนี่สั่งมาเองจ้าน่ารักมากตอนนี้คือเขากำลังฮิตแบบนี้เลยนะคะคือแบบสีสันสีสันแบบนี้อะเกลให้ดูใกล้ๆคือแบบน่ารักมากเลยอะอย่างเงี้ยวันนี้ขอติดเป็นลายนี้ดีกว่านะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมา how to ดีกว่าว่าวิธีการติดเล็บปลอมทำยังไงจะบอกว่านี่ก็ทำครั้งแรกเพราะว่าทุกครั้งอะทุกคนก็คือไปร้านทำเล็บตลอดด้วยความที่ครั้งเนี้ยพอมันเป็นโควิดแล้วเนี่ยเราก็เลยแบบ <laughs> น้ำตาจะไหลไปร้านทำเล็บไม่ได้แล้วจะทำเล็บยังไงนั่นนี่แหละค่ะคือตัวช่วยของเกลและเนี่ยมีแค่2อย่างตอนนี้มีแค่2อย่างจริงๆที่จะเอามาใช้โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะเริ่มกันแล้วนะสำหรับร้านเล็บร้านนี้นะคะ No Spon นะจ๊ะทุกคน No Spon อันนี้คือเกลไปหาแบบใน IG มาเองนะแล้วคือร้านนี้เห็นแล้วแบบลายมันน่ารักมากแล้วก็ราคาถูกจะบอกว่า150 บาททุกคนคือแบบ150 บาทนะคะอันนี้แล้วก็นี่นะคะเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้เนาะเราสั่งชุด150คือคุ้มมากทุกคนคือมันก็จะมีกาวมาให้นะคะอย่างเงี้ย1หลอดแล้วก็มีเป็นแอลกอฮอล์ pad นะคะเป็นแอลกอฮอล์มาให้ที่เอาไว้เช็ดเนาะแล้วก็มีตะไบมาให้โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกของเกลเหมือนกันนะ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องตะไบเล็บเราก่อนเข้ามาใกล้ๆค่ะเข้ามา อย่างแรกเลยนะคะเราต้องมาตะไบเล็บเราก่อนเขาบอกนะเราไปดู YouTube มาอีกทีหนึ่ง ตะไบจ้ะตะไบไปจ้ะทุกคน อันนี้คือมั่วไปเลยนะ ตะไบไปจ้ะ เขาบอกว่าพอตะไบให้เนื้อเล็บมันเป็นแบบนี้ค่ะมันจะทำให้เราแบบว่าติดอยู่มากขึ้น อ๋อแล้วก็ลืมบอกทุกคนค่ะที่ร้านเนี้ยตอนที่เกลสั่งมานะคือเราชอบลายไหนเราก็แคปไปให้เขาเลือกได้แล้วเขาก็จะให้เราวัดแบบวัด ความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะความกว้างของนิ้วเล็บอะค่ะส่งไปให้เขาแล้วเขาก็ทำเป็นออเดอร์ตามที่แบบเราต้องการเลยชอบมาก แล้วก็ร้านนี้ถูก150 บาทเดี๋ยวแปะชื่อร้านไว้ให้ทุกคนเป็นร้านใน Instagram นะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะพอเราตะไบเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวแอลกอฮอล์ pad ตัวนี้เนาะ เช็ดเล็บหน่อย ฆ่าเชื้อทำความสะอาดสักนิดนึง นี่นะคะ นี่เนาะ ทำแบบบ้านๆเลยนะ โอเค เรียบร้อย ฆ่าเชื้อเรียบร้อย แต่ว่ากาวอ่ะ คือเกลอ่ะ ซื้อกาวตัวนี้มาเห็นเขาบอกว่ากาวตัวนี้ติดดี เราก็เลยขออนุญาตไม่ใช้กาวของเขาเนาะ <laughs> เราใช้กาวของเราละกัน เพราะว่าบางคนบอกว่า มันมีหลายคนนะอย่างเพื่อนเกลบางคนบอกว่าสั่งมา แต่ว่าติดแป๊บเดียวแล้วมันก็หลุด เกลก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ากาวก็ได้เนาะทุกคนที่มันอาจจะแบบอยู่ๆแป๊บเดียวตึ๊บเราไปใช้นู่นนี่นั่นปุ๊บเล็บหลุดอะไรเงี้ยอะเราก็เลยสั่งกาวที่เขาว่ามันดีติดหนึบติดทนมานะคะ มา เริ่มเลย มานิ้วอะไรก่อนดีอะตื่นเต้น นิ้วก้อย นิ้วก้อยเนาะ
อืม
นิ้วก้อยก่อน มาค่ะ นี่นะ อุ้ยกาวหยด ใส่กาวลงไป พี่คะ หนูจะรอดไหมคะพี่ พี่คะ เดี๋ยวก่อนค่ะ นิ้วก้อยไม่ติดค่ะ ไม่ติด นิ้วก้อยไปค่ะ
<chuckles> แค่เริ่มนะ
นี่มาละหนึ่ง ก้อยมาละหนึ่ง อย่างกับกาวตาช้างเลย โอ้โห ก้อยมาแล้วหนึ่ง ไป นิ้วนางต่อค่ะ
Where are you? Where are you? It's the end of the weekend, but I still wanna turn up. Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up? Any night, any day, let me take you away. All I need is just saying yeah, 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 yeah. Better nights,
ทุกคนคือมันไม่ยากเลยอะแต่ว่ามันจะอยู่กับเราได้นานหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันอีกทีนึง ดูดิ มันจะอยู่กับเราได้นานหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเกียร์จะต้องมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะสำหรับกาวตัวเนี้ยเจอใน Shopee 401 อันนี้เขาบอกว่ากาวติดทนติดหนึบติดดี เราก็ไม่รู้ว่าติดทนติดหนึบติดดีจริงหรือเปล่า เราก็ต้องขออภัยที่เราไม่ได้ใช้กาวเขาเนาะ มาค่ะ ต่อ
ลุ้น <chuckles> กลัวเธอติดตีลังกาเนี่ย <laughs>
<laughs> โอ้ย เหมือนกาวตาช้างเลยอะ มาแล้วจ้าก้อนเมฆน่ารักอะ กระจุ่มกระจิ๋มอะ มาละ จริงๆชอบแบบอันนี้ที่สุดเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย มา นิ้วโป้ง
And the last night was heavy. I need communication. Tell me where's your location? Used to talk 24/7 every other second just to make sure we were up to date. Now it's closer to 11 and I ain't hearing nothing. I just need to know that you're okay.
เสร็จแล้วข้างนึงค่ะทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิ นี่ น่ารักเนาะนิ้วโป้งเนี้ย ดีคือดีมาต่ออีกข้างค่ะ เริ่มจากนิ้วก้อยเหมือนเดิม มันเริ่มยากแล้วนะเพราะว่ามือด้านนี้เรามีเล็บอะ <laughs> นึกออกปะเริ่มจับยากแล้วอะ
Phone, tell me where you be, 'cause I gotta know. Any night, any day, let me take you away. All I need is you saying yeah, yeah, yeah. Better nights, better days.
แน่นนะลูกนะไม่ใช่แม่ติดวันเดียวแล้วหลุดนะลูกนะแต่ว่าแบบยอมรับเลยอะว่าพอติดด้านนี้แล้วแบบอีกฝั่งหนึ่งมันติดยากจริงอะ พอเล็บมันยาวแล้วไง เฮ้ยฉันจะติดยังไงดีอะ ยังไงดีติดยังไงดี
ได้ไหมให้เขาจับปะ
ติดยังไงดีติดยังไงดี ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เอ้ยความยากลำบากมาเยือนนะทุกคน
อ่ะ
ได้ใช่ปะ ได้ใช่ไหมอันนี้โอเคน่ารักอันนี้น่ารักเวอร์เห็นไหม อันนี้น่ารักเวอร์ โอ้ยชอบ สีสันกำลังมาค่ะคุณโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
Yeah, I still wanna turn up. All I want is to go again, but you ain't picking your phone up. Why you messing my head up? Any night, any day, let me take you away. All I need is just saying yeah, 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 yeah. Better nights, better days, when you're here with me, babe. 'Cause you're all that I crave, so I wonder, where are you? Where are you? Don't hide away from me when I need you most. We got love guaranteed, and I have
ชอบอ่ะ น่ารักอ่ะเดี๋ยวสั่งมาติดอีกอะทุกคน นี่ทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าเกลสั่งมาอีกลายหนึ่งด้วยคือลายนี้เห็นไหม ลายนี้ก็น่ารักนี่น่ารักเหมือนกันเลยแต่ว่าขอแบบเป็นสีสันละกันรอบนี้นะมาเรามานิ้วโป้งนิ้วสุดท้ายกันค่ะ แล้วเราก็จะเสร็จภารกิจ ในวันนี้แล้ว
And the last night was heavy. I need communication. Tell me where's your location? Used to talk 24/7 every other second, just to make sure we were up to date. Now it's
โอเคทุกคนนี่น่ารักมากเลยดูสิคะ นี่
เออได้อยู่นะเธอ
น่ารักเนาะพอดีนิ้วเขาเลยอะคือด้วยความที่ว่าเราวัดนิ้วของเราไปให้ที่ร้านเขาไงมันก็เลยจะแบบน่ารักมากๆนี่แล้วนี่เรามี prop ค่ะวันนี้ขอบอกว่าน้องเกลมี prop นะจ๊ะนี่จ้ะแม่แม่จะบอกว่าตอนนี้แหวนแบบนี้กำลังมามากพอใส่กับอันนี้นะคะทุกคน เลิศบอกว่าบอกเลยว่าเลิศ นี่ บอกคำเดียวว่าเลิศ นี่ นี่ และนี่ นี่ เป็นยังไง ภูมิใจในตัวเองมาก บอกเลย <laughs> ภูมิใจในตัวเองมาก คือไม่ได้ทำเล็บเอง แต่ว่าติดเอง น่ารักอะแล้วเข้ากับแบบแหวนมากเลยที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีเนาะว่า ไอ้กาวตัวนี้เนี่ยที่เราใช้เนี่ยมันติดอยู่นานแค่ไหน เพราะว่าเกลเชื่อว่าหลายคนนะต้องเคยซื้อมาติดกัน แล้วก็ต้องบอกว่าแบบเฮ้ยมันหลุดง่าย เพราะเกลเพื่อนๆเนี่ยพอรู้ว่าเกลซื้อมาเพื่อนก็จะทักแล้วว่าเฮ้ยแบบเคยซื้อมาแล้วมันหลุดง่าย แต่ว่าเกลก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกาวแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเกลกะว่าเกลจะมาทำคลิปแบบแกะกล่องดีกว่า เพราะว่าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็จะสั่งของมาเยอะแบบเยอะมากๆใช่ไหมพี่อุ๋ม
ใช่ มากจนแบบพอเถอะ
เกลสั่งของมาเยอะมากๆทุกคน คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่าเกลสั่งอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนกับเล็บน่ารักน่ารักแบบนี้นะ บ๊ายบาย
Picking your phone up. Why you messing my head up?